สวัสดีครับวันนี้ เราจะมีเมนูล้างตู้เย็นนะครับเปิดบ้านมาวันนี้เพราะว่า ไม่ได้ไปซื้อของไว้
เออ
<laughs> ซื้อซื้อของไว้ละแต่ว่าล้างตู้เย็นกันวันนี้ เพียบนะครับของในตู้เย็น วันนี้จะ
นี่แปลงเมนูไงล้างตู้เย็นนะพอมีอย่างกินบ้างเนี่ย
มะเขือส้มเนาะ
โอ้เน้นแต่เน้นว่าตู้เย็น
ปลาแซลมอน
นั่น
นี่อย่างกุ้งกุ้ง
เออนั่น
กุ้ง บะแตงวันนี้จะวันนี้ตามบะแตงเนาะ
เออจัดไปกะตำมาแตงนี่
เอา มันหนักเกินเอา กว้างเอาห้องก่อน
เต็มตู้เกินเนาะล้างก่อนล้างตู้ห้อง
ล้างตู้เย็นเราก่อน อันนี้ครับ นี่ ขี้ขี้หนูครับพร้อมละ
นี่นี่เป็นเมนูล้างตู้เย็นเนาะตำมาแตงได้เนาะ
ตำแตงครับอันนี้
ตำแตงทะเล
ทะเล ครับผม
นะครับของล้างตู้เย็นก็มีไหมครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นหน้าตาเป็นไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เดี๋ยว
ตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มืออาชีพอ่ะ
มืออาชีพครับตำแตงพ่อแกตำส้มเก่าไว้ก็
ไปดูนาทีระทึกซะหน่อยค่ะพนักงานกำลังขนย้ายกล่องพัสดุลง
อาหาร
ดูการซอยครับมันใจเนาะซับเนาะ
คาดฝันเกิดขึ้นจู่ๆกล่องพัสดุระเบิดคามือตกใจมากเหตุการณ์เป็นยังไงดูคลิปเลยค่ะ
ดูดูครับ อืมนะครับพ่อแกตำส้มเก่าครับ ตา
อุ้ยระเบิดแรง
ขายดีกว่าเมื่อก่อนอะตำส้ม
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เนี่ยกล่องนี้คุณผู้ชม
ขายดีหนีมาอยู่โปแลนด์นี่กัน
ดูเหมือนไม่ได้วางยาด้วยนะทะนุถนอมนะเนี่ย แบบนี้ นั่นน่ะสิมันระเบิดได้ไง
เออ
วงจรปิดเห็นนาทีชีวิตนี้เลยค่ะ
ครับแล้วแล้วนะครับเครื่องมัน นี่ต่ำแล้วนะครับ เข้าสู่วิธีการตำ
อันนี้เอาจะ
มักเพชรได้มักเพชรอะ
เพชรแก่ เพชรเป็นลำนั่นนะ ในรอบดึกแล้วนะครับ เฮ้ยตก ต้องใส่กระเทียมก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ก่อน ที่จริงต้องใส่กระเทียมก่อน ตามต้องตามกระเทียมมันเละแหลก
ต้องตามกระเทียมก่อน
ใส่พริกนะครับ
อ๋อพริกพริกแดงพริกว่า
ใส่ทีหลัง
โอ้มันจะปอกแกตำส้มเก่าแล้วมันจะร้านนี้มันจะ
ใส่กันใส่ข้าวไปนิดหน่อยโป๊ะ อ่ะเอา เริ่มต้นความอร่อยอร่อยกันนะครับ
แซ่บแน่นอนแซ่บบ่
แซ่บแน่นอน สูตรนี้บัดใส่น้ำตาลนะครับสูตรนี้บัดใส่น้ำตาลเลย สูตรนี้สูตรแซ่บแซ่บ ใส่อาจารย์ปูนะครับ
ถ้ามีเป็นอาจารย์ปู
อาจารย์ปูมีอาจารย์ปูนี่บัดต่ำนะครับมีอารมณ์ ตามด้วย
<laughs> ก็ส้ม
ส้มนะครับ
อืม
ฉีกกันหน่อย ต้องเจียดปากโคกก่อน
เอาเนาะ เป็นสูตรมา
นี่ก่อนนี่ก่อนเป็นสูตร
เออ <laughs> เออ ไม่ธรรมดาตำส้มมาแดงมีสูตรด้วย
แล้ว ตำลาวมาใส่ จะมาใส่น้ำตาลนะครับ
อย่างมะนาวอะ
มะนาวก็ แกะเอานะครับบ่ได้ นี่ น้ำยางนักมะนาวนะ อืมกะละมังนี่ก็ อยู่ที่ประมาณสักสามกีบให้ได้
ดู
เว้ย
ตำเป็นกะละมังเท่านี้
แกนเกิง
กินกันแท้กินกันว่าเว้ย
ปลาร้านะครับปลาร้า ใส่ทั้งปลาร้าตัวนะครับใส่ทั้งปลาร้าตัว
ใส่ปลาห้าตัว
ปลาร้าตัวไว้ฉีกนะครับไว้ปลาร้าตอนมันห้องปลาร้าตอน
อืม
ปลาร้าน้ำนะครับน้ำปลาร้า
เขย่าก่อนดื่มอ่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
ให้เปิงเขย่าก่อนดื่ม
นี่ก็แกะเอานะครับ น้ำปลาของเรานะครับน้ำปลาก็แกะเอา
<laughs> ไปหน่อยเนาะ
น่าจะประมาณสักสามจานนั่นแหละ
อืมดูครับโซะ
กินครับวันนี้กินมาแล้วครับผมกลิ่นหอมยั่วเตะ
ตีนมาแล้วครับ น้ำลายไหล เดี๋ยวนี้โยกกันกันน้ำลายไหล เอาแล้วครับ คิดว่าน่าจะ กระลอมกระลอมเดี๋ยวกันอาจารย์ปูอาจารย์ปูใช้นักล้ำนักนะครับ อืม อาจารย์ปูนี่ขาดได้นะครับ ถ้างั้นขาดอาจารย์ปูนี่ จะไปได้ กินละไปได้แย่ละ ต่อไปจะ ใส่ก่อนเป็นแบบโอ้ปลาเป็นตอนเป็นตอนแล้วนะ โอเค
เดี๋ยวนะวันนี้นี่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะวันนี้นี่แล้วเนาะ
ตามสถานการณ์สถานการณ์จิมล่าจิมล่า
แล้วนะครับ อันนี้อันนี้ตอนนะครับตอนปลาเลย
อืม
ปลาอันนี้ วันนี้เรามา จิ้มกันแล้วนะครับเน้นๆฉีกหน่อย โอ้โห ตอนเน้นๆฉีกนิดนึงนะ นี่นะครับ
อืม
อือหือ
พอ
เข้า
มาโจท
记得你问我，是不是我错什么
มาเลย
อืม
？Oh no no, I swear to God, how can I prove it？
อ๋อจะ นี่ไง จะนี่มัน โจก่อนก็มาโจ
โอเค
早上不会为你准备早餐点心，喜欢你把我，
ดูหน้าตาครับอืมดูหน้าตาครับ
喜欢你穿我的外T。Oh no no, I swear to God, how can I prove it, prove it, prove it, prove it？想开着一辆黑色安弗拉，带你去圣塔莫尼卡，看日落海滩上，靠着我，围着世界去暗杀。Post。
โจทย์มา อืมแล้วนะครับ ดูหน้าตาครับเมนูล้างตู้เย็นของเราวันนี้ครับ
ตามใส่ถาดแล้วนะครับ
ตามส้มสามใส่ถาดครับ ครับ เรียบร้อยครับ เมนูล้างตู้เย็นของเราวันนี้ครับขอขอบคุณมากครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ
อี พี หน้านะครับ